โถ่เอ้ย มันว่าใช่แบบนี้มันว่าใช่อะ เฮ้ยได้แล้วเฮียเสียงติดแล้ว ไอหมูไอใครก็ได้พูดคนหนึ่งนี้กูอยากรู้ว่ามันจะติดติดหมดไหม เสียงกูดังแล้วแต่ว่าเสียงคนอื่นกูยังไม่ได้ยินเสียงคนอื่นอะทำไมวะ เอ้ยกูรู้แล้ว กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ากูต้องทำงานไง เสียงไรๆอ่ะ
พูด
อะไรเข้าละ
เดี๋ยวเผื่อพูดอะไรแล้วเดี๋ยวแม่งไปไว้เนี่ย
เออ อย่าใส่เลยภูมิ
นี่ไงได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้ไหมได้แล้วปิดไลฟ์
ได้แล้วเสียงพวกมึงเนี่ย
โอ้มันดีเลยประมาณ 10 วิวะ
You'll need a top-notch team to win this one.
They call me Dtong now, but Daredevil will do.
โอเคเหี้ยได้แล้วเฮ้ยเป็นสตรีมเมอร์แล้วสตรีมเมอร์ Marvel BrainRot ไอ้เหี้ย แม่ง stream เกมอย่างมั่ว โหแล้วภาพอย่างกากอะภาพใน stream อย่างกากกากกากสัตว์อะ
Sometimes it helps to have a teammate who sees things differently.
30 seconds before you attack. Get ready.
I have to get back to the Eighth City. My people need me to lead them through this dark time.
You know what it sounds like they really need? A benefit concert.
เฮ้ย เพลงมาก
Count me in.
Ooh, thanks, but
ไอ้ชอบ
I've heard your music and I think they're already suffering enough.
Ouch. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
แล้วมึงจะ AFK หมดทำไมเนี่ ย
Got it?
หาช่องมึงอยู่ช่อง
Back to my old self.
Peptine
Just wants to get back.
มึงไลฟ์สดจริงนะใคร
อะไรเงี้ย
ดู
But I know I'm needed here.
อีกจอห์นนี่โมเมนต์
Enemies are here!
มาละอก
สดไปสูง
อ้าวตายเลยไอ้ควาย
ใครเขาแอบอยู่นะวะน่ะ
ไม่เบดิฟ
Here is an enemy!
<laughs> หลับเลยไอ้เหี้ย
Beware! An enemy!
อะไรว่ามึงยิงมันโดนได้ไง
เอากูบาจะสลบไปไง
เวนอมเวนอม เรียบร้อยตัวแข็งจัด แข็งโป๊ะแข็งเป๊ก
อ๋ออันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้เล่นแหละ
มาทำไมอะมั่วทรงอะมึงอะ
หมดทรง
อ๋อกูก็มั่วเหมือนกัน
จอห์นนี่ข้างบน
โยก ใครเล่นทองวะ
เฮียซับสามไอ้เฮียกูจะร้องไห้
ซึ้ง
ฝั่งกูมีซับไอ้สัตว์
ตายตัวหนึ่ง
เหมือนกูจะตายอยู่ดีว่ะ
เรียบร้อยเทียตาย
กูว่าซับสามเริ่มไม่ใช่แล้ว แปลกๆนะจ๊ะ ทับสามไม่กูตายอะ
ความลับ
อุ้ย
มึงเป็นเบสไง
เฮ้ยได้แล้วเหี้ยแล้ว
แล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
เขาไม่คิวให้คนดำ
ไอ้เหี้ยโอ้ไปสัตว์ไอ้ใครก็ได้พูดคนแบบนี้เก่ง
เสร็จยังอ่ะกูจะได้วับไปเนี่ย
โอ้ยเสร็จอะไรแล้ว
โอ้โอ้โหไม่
ไอ้จำแม่งอยู่นะเว้ย
แม่ง
ไอ้
ไอ้จำ
โอมขิงไอ้เหี้ย
กูรอวับอยู่ดิเหี้ยแม่ง
ไอ้จำพูดถึงอะไร <laughs> จำพูดถึงอะไรนำไลฟ์สดอยู่
เออพูดไปเถอะ
นี่ไม่ได้พูด
เออมันจะไลฟ์อะไรเหี้ยอะไรนะ
ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่มีใครมาดูอยู่แล้ว มันไม่ดังหรอกตรงเนี้ย
อืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็มีไอ้เหี้ย
เขามาดูเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร มันไม่มีช่องทางการติดต่อ
รู้
สตรีมเมอร์ก็พูดหยาบต้องเยอะ
อืมแต่เขาไม่หยาบโลนไหนไง
เอา เราก็เป็นคน เราไม่ใช่บุคคลสาธารณะหน่อย
นั่นแน่
เฮ้ยลื่นว่ะ จำกูลื่น โอ้ดำไม่ชุบไอ้เหี้ย
ลืมได้ไง นี่ไงชุดละ
อ้ายกูเก่งกว่าเว้ย
มันติมันเกินไปปะวะ
ว้า เฮ้ยเกิดไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ
เฮ้ยโอ๊กเล่นทอไม่เคยเห็นนี่อ่ะ กูรอวาร์ปแล้วรอบนี้กูต้องได้วาร์ป
เฮ้ยเอาอะไรจ้าไม่ได้มาช่วยก่อน
เฮ้ย ตายหมดเลย
ไม่มีใครดันไม่มีใครมาไอ้นี่เลย ไม่มีใครมายึดเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มันจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้
โอ้ดัมมี่ฮิว
โอ้ยซับไม่ฮิวไอ้เหี้ย
มีแต่คนไปไล่เบสโอ้โหซับมีตั้ง3 ตัวแม่งยังไม่ได้ฮิวเลย
กูไม่น่าชมเลยไอ้สัตว์เอ้ยลูน่า
กูซื้อน้ำกูซื้อน้ำก่อน
เอาเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ
ไอ้เหี้ยไรคุณภาพจัด
<laughs>
ไอ้เหี้ยบีดีแค่ชุบได้อะไอ้สัตว์ พออีกแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้กูน่าจะปา
เฮ้ยมันไม่ฮิวเพื่อนกูเลยวะไอ้สัตว์
หลับใส่มัน
เฮ้ยแปลกๆแล้วจำ
<laughs>
อันนี้กูไม่น่าชมเลยว่ะไม่มีแต่ทีมโน
อุ้ยสวย
ลุมยิงมันเมื่อกี้เอาเพื่อนกูไปหมดเลยเฮียดิ
ไอ้ยี่นี่เขาจะเด้งเลือดเชี่ยนักหนาเนี่ย
ไอ้จอนนี่ยิงฟรีสัตว์ คุมตีมาดิ
มันจะตายแล้วกูเอากระบองตี
ไอ้ สัตว์
แม่งโหนเสาเอากระบองตีไอ้สัตว์ เออตายสักทีเหี้ยเอ้า อันติทำไมวะ
Help get that vehicle to its destination.
อ๋อดำกลายเป็นตัวนี้เหรอ
ดำกลายเป็นอะไร ดำกลายเป็นโคแดกเกอร์
เนี่ยโคไนเกอร์
ไอ้เหี้ยแล้วอันติอย่างเหี้ยเลย
But at least it was one with a hammer.
เรียบร้อยไอ้ที่กูฆ่าจอห์นนี่สตอมกลางอากาศไอ้สัสไอ้ที่กูตายเลย ดูเป็นหลอด เฮ้ยมีเอาตัวเตอร์เมลอน อยากได้
เฮ้ย ไม่ว่างอะ มานานยัง
เพิ่งมา อีก2 นาทีครึ่ง
นี่อะกูกดด้วยเลย ไงล่ะ กลัว
ดันรถด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่ไปไล่อย่างเดียวไอ้สัส
กลัวไม่ได้ใช้ ไปไหนไอ้ฉลาม เฮ้ยไอ้ปลาเน่า
เฮ้ยจอห์นนี่สตอมมันมายึดรถเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยแปลกๆละ ไอ้วิ่งตามเขามาโดนเขาฆ่าไอ้สัตว์
ใครโดนอมบ้างวะนะ
Halfway there. Keep going.
กูกับลูน่า
เรียบร้อย
<laughs>
สับไปสอง
ไอ้หมูไม่ช่วยเลยหมู
กูดันรถอยู่ไอ้เหี้ย ไม่มีคนดันรถเลยน้อง
<laughs>
โอ้โหกูตายเลยเชี่ย นัวจัด
เบียดดิฟ
ในของเราอ่ะเอาไม่ใช่ของเราอ่ะ
ไม่มีของเราไม่มี
เหี้ย
Take a nap. Chin up.
เอา กลับตายเพื่อนกู
ใครยิงกูวะ
ตอนนี้สตอร์มัน
โอ้
Almost there. Don't turn back now.
เอาลงมาเฉยจอนี่ บินอยู่เมื่อกี้ก็ตีอยู่แล้ว
กับกูวงใน
Keep up the
เออ
Double KO.
ตัวแม่งอย่างง่ายเลยเดวิล ว่า3 ดาวเยอะเว้ย
Be wary of this location, friends.
เนี่ย
Dracula's got a castle in Central Park?
ถ้าเพื่อน เล่นดีตัวแม่งอย่างง่ายเลย
Not exactly the Met, but okay.
เดี๋ยวกูเล่นกากแล้วไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยทีไร เละตลอด
เออไอ้เหี้ยซับสามแบบไหนวะไอ้เหี้ย
มีเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูว่า ไอ้เหี้ยนั่นเข้าไปตายก่อน
เออกูตาย
คือ มันไหวปะวะ
เฮ้ยแม่ง
Knock me out? I always
มากูด้วย
up.
ไอสัตว์คือตอนนี้เอาง่ายคือมันดิฟจัดอะคือถ้าแพ้นี่ก็แปลกๆแล้วกูบอกเลย
มากดด้วย อืม ตาปิด
ไอหมูไม่ช่วยกู
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
มึงจะใช้กันทุกคนเลยไงไอ้เหี้ย
โอ้เอา
มันชุบตรงไหนวะนะ
ไหนข้างบนเหรอข้างบนข้างบน
I like it cold.
เฮ้ยอะไรนะกูแหลก
ไอ้เจฟนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย ตายว่ะ
โอ้
เอา
ดำวอลล็อกเมื่อไหร่จะตายวะไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนแม่งไม่ทีมแม่งไม่ตายสักคนนึงสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ ยไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานพ่อมึง
ไอ้ใช้อันตีครบทุกคน
There's still work
อ๋อ แม่งมี DPS เพิ่มอีกตัวหนึ่งมึงเอามาทำไมเดี๋ยวว่า Punisher เนี่ยตอนเนี้ยไอ้สัตว์เอามาใส่จอนนี่ไงมันไม่มีคนยิงจอนนี่ไอ้เหี้ย ตอนนี้แม่งฟรีสัตว์
อืม
โอ้กูตายแน่เลยเหี้ยโอเค
โอ้มุมแม่งอร่อยเลยอะจอห์นนี่อะไอ้แค่มันตั้งแสงไฟไอ้สัส
My life energy flows stronger.
เอ้ยเอ้ยทีมอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นเก่งกว่าแท้ๆแต่แม่ง
เฮ้ยมันเดินไม่ได้วะ
ไร้คุณภาพ
ไอ้เป๊ปแพ้จริงไอ้เป๊ปแพ้จริงเป๊ป
ไอ้เหี้ยแพ้จริง เฮ้ยช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ย โอ้โห
เอ้ยยิงไม่โดน
เย้ มี Punisher เอาเหี้ยแม่งกลายเป็น Iron Fist แล้วอีกไอ้สัส ใช้ได้มา
Down to 30 seconds.
อมอะไรของมึงวะ
Dracula's got a castle in Central Park? Not exactly the Met, but okay.
Beware, an enemy.
โอ้โห17 วิไอ้เหี้ยไม่เล่น
ว่ามัน
moonknight ก็จบแล้วมั้งเนี่ย
Don't let
แพ้ไอ้เหี้ยตอนนี้
your way.
Back to my old self.
I need assistance.
เอ้า
อืม
Final 10 seconds.
โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
เอ้าเฮ้ยแปลกๆ ไอ้ควาย ไอ้หน้า เฮ้ยมีคนดันรถอยู่ปะ
ไม่มีนะ
จำอยู่รถไว้ได้จำ
กูไม่มี ไอสัตว์อยู่รถให้กูอยู่รถไม่มีคนคิวนะ
เฮ้ยไม่มีฮิวโอ้โหกูลืมดูตัวเองไอสัตว์ไม่มีเลือด
ไอ้ยี่กูอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเราไดเกอร์
เขาไม่เอากูออกเลย
มีอันตี ไดเกอร์มึงอันตีกี่โมงอะ
อุ้ย
ขอโทษหน่อยได้ปะ
เกือบตายไอ้สัตว์
You still have to deal with the devil.
ไม่ต้องแล้วไอ้เคียวิ่งเลย
กูฉลามไปได้
จับไม่ทันแล้ว
อ่าน
รีบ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 
เฮ้ยกูพอเท่า
เออมึงขอโทษเลยหมู
ถึงไหม
Pay for your sins!
เฮียทันไหมนะ
Let the devil out!
กูทันอยู่กูทันอยู่
Your soul is mine!
แต่เลือดกูจะหมด
Back to my old self. Hellfire!
ภูมิเอามันภูมิ
ขวามือสองตัวเวนอม
ไม่ทันไม่ทันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกู
เอาเจฟก่อนเอาเจฟเออ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยได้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  มันเล่นโง่มันเล่นโง่เข้าโง่ไอ้สัส
คือไอ้ฉี
วู้ฮู้ยาฮู เดี๋ยวแล้วกัน
Victory! Big win!
ซื้อวัวรดน้ำเพิ่มอะไรเงี้ย บอสมาบอสใครอ่ะอ๋อบอสกู ระเบิดอยู่ไหนวะ แบบบอสลง ทำไมเหมือนพวกพืชในผักไอสวนในผักกูมัน ไม่ยิงเลยวะ บียิงอยู่คนเดียวเนี่ย
แล้วภูมิมึงว่ามิสเตอร์แครอทหน้าปกไป live stream เลย
The right heroes could make all the difference.
เออใช่ทำไม
They call me Ditong now,
<chuckles>
but Daredevil will do.
ไม่หาเวลาวาดตอนไหน
วาดเมื่อกี้เลย
ก่อนมันจะไลฟ์ไอ้เหี้ย <chuckles>
ก่อนกูจะไลฟ์กูวาดเลย
เหรอ กูก็พูดอะไรไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวปล่อยเต็ม max
เอ้ยปล่อยไป
อ้าวเดี๋ยวมี
<laughs> ไอ้โอ๊คแม่งเงียบเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เดี๋ยวมี digital ฟุตลองไอ้เหี้ย
ปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์แล้ว ไอ้เหี้ย